แอฟ ทักษอรพร้อมหน้าบ้านเตชะณรงค์ เบิร์ดเดย์คุณปู่ที่เคารพรัก เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจมากๆเลยล่ะค่ะ ถึงความสัมพันธ์ของนางเอกสาวแอฟ ทักษอร กับครอบครัวอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ยังคงแน่นแฟ้นไม่มีเปลี่ยน ยังคงไปมาหาสู่กันตลอด เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ปีนี้สาวแอฟนั้นก็ตั้งใจแชร์โมเมนต์สุขสันต์พาน้องปีใหม่ร่วมโต๊ะพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเตชะณรงค์ คุณปู่คุณหลานสนิทสนมน่ารักกันมากๆเลยล่ะค่ะ พร้อมทั้งได้เขียนคำอวยพรว่าสุขสันต์วันเกิดคุณปู่ที่เคารพรักค่ะ ถึงแม้ความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยานั้นจะจบลง แต่การเป็นปู่เป็นหลานเป็นครอบครัวเดียวกันนั้นก็ยั่งยืนที่สุดเลยล่ะค่ะ น่ารักอบอุ่นมากๆค่ะ ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะคุณปู่ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ